สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ เจอกันในช่อง ต้นคนหาผึ้งอีกแล้วครับ เดี๋ยว เปิดหน้าเปิดตาก่อนครับ เดี๋ยวรับชมไปพร้อมกันนะครับ รับชมภาพสดๆนะครับพี่น้อง คลิปบ่ได้ตัดต่อนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวลุยกันเลยครับ ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรก ครั้งแรก หัวน้ำหน่อยเดียวครับ โอ้ เกสรหลายแฮงครับ โอ้ เกสร ครับผม วิธีการปาดนะครับ โอ้โห หัวน้ำหยอดบ่เสมอกันครับผม หัวน้ำหยอดบ่เสมอ อยากกินเลยครับ เสียดายครับผม หวานครับผม หวาน หวาน เอาไว้ให้ผึ้งนะครับ หน่อยเดียวก็เอาครับผม หาเบิดมื้อครับ ครึ่งมื้อครับ มันจะได้ครับ ดูครับ น้ำหวานนะครับ เบิ่งน้ำหวานครับพี่น้อง หวานหน่อยเดียวนะครับ แบบนี้ 10 ฮังครับ ยังจะได้ขวดหนึ่งครับ สวยงามครับ เบิ่งคลิปสดไปก่อนเด้อพี่น้อง ตัดต่อยังบ่ทันเป็นเลยครับ โอ้ย ผึ้งที่ตอดหน้าครับ เดี๋ยวควันมาอูดกันครับ ผึ้งที่ตอดหน้าแล้ว ควันมาไปไกลนะครับ มันสิตอดกระดอก ควันมาไกลครับผม โอ้ ลูกอ่อนขาวจั๊วะเลยครับ ครับผม ปาดออกก่อนนะครับ ปาดด่างมันออกก่อนครับผม เอาไปเฮ็ดขี้ผึ้งครับ โอ้โห อ่อนแฮงครับพี่น้อง อ่อนสุดๆ เบิ่งครับ แจ๋วครับ ใส่ถุงครับ โอ้ โอ้ ตอดแล้วครับ ตอดแล้วตัวนึงครับ ใส่ขาไปถืกมันครับ เอ้ย ตอดขาแล้ว กระดึบกระดึบเข่าแล้ว โอ้ย เจ็บ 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 เห็นบ่ครับ ได้แล้วครับผม ที่สองครับผม สวยงามนะครับ โอ้โห เดี๋ยวโลนครับ เดี๋ยวโลน ตอมหนาครับ ตอมหนาเต็มเลยครับผม คลิปบ่ยาวเลยครับพี่น้อง 4 นาทีครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ถ้าอยากชมคลิปต่อๆ ไปก็ติดตามแจ้งเตือนไว้นะครับ พามาหากินครับ พามาหารายได้จากธรรมชาติ ก็คนใดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ